ครับสวัสดีครับพี่ชาญสวัสดีครับโอ้ไม่ได้เจอกัน
สวัสดีครับสวัสดี
สามสี่ เดือน
ครับหลายหลายเดือนแล้ว
นะครับ พี่ชาญแนะนำตัวนิดนึงก่อนดีไหมครับ
ผมชาญพรคงวิวัฒน์ครับ เป็นผู้บริหารบริษัทเอกชน เริ่มสนใจเรื่อง เอ ไอ มาเมื่อได้เกือบสองปีละในช่วงหลังจากโควิด
อืม ครับ
ซาใหม่ๆนะฮะ เพราะตอนนั้น เอ ไอ เริ่มเข้ามาพอดี ตัวแรกที่เริ่มเล่นก็คือ ChatGPT จากนั้นก็ทยอยตามมาเรื่อยๆ มีทั้ง Claude Copilot
อืม
Bard ตอนนี้กลายเป็น Gemini ไปแล้ว
ผมนี่ชื่นชมพี่ชาญมากนะครับเป็นคนที่สนใจเรื่อง ไอ ที เรื่อง เอ ไอ ผมว่าเป็นอาจารย์ของผมอีกทีด้วยซ้ำรอบรู้ในหลากหลายในเรื่อง เอ ไอ ทีนี้เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันสักนิดหนึ่งว่าเอ๊ะหลังจากที่พี่ชาญได้เรียนรู้เรื่อง เอ ไอ จากข้างนอกด้วยนะจากของผมก็ผมว่าส่วนหนึ่งนะ เอ ไอ ในการวิจัยเนี่ย เอา feeling ตั้งแต่แรกเริ่มก่อนเลยเมื่อสัก หนึ่งถึงสอง ปีที่แล้วในเรื่องของการใช้ เอ ไอ รู้สึกยังไงนะครับแล้วก็มีเคล็ดลับในการเรียนรู้ เอ ไอ ยังไงบ้าง
จริงๆแล้ว feeling ในตอน รู้จักกับ เอ ไอ ครั้งแรกเนี่ยมัน feeling เหมือนผมรู้จัก Google Earth มัน Amazing มากคือถามนิดถามหน่อยมันตอบได้หมด มันสามารถอธิบายหลายๆอย่างได้หมดแล้วก็พอใช้ครั้งแรกๆเนี่ย พอเราเริ่มเข้าไปดูในสื่อทางออนไลน์ที่ต่างประเทศที่เขาสอนมาเนี่ยเขา แนะนำ เอ ไอ พวกนี้แล้วก็มันตอบได้ตรงแต่เวลาเรามาทำเองครั้งแรกเนี่ยมันเหมือนตอบแบบกว้างๆไม่แบบไม่ตรงประเด็นอะไรพวกนี้มันก็เริ่มสนใจมันต้องมีวิธีการส่วนใหญ่จะไปเรียนกับไอ้สื่อต่างประเทศเยอะแล้วพอมาเจอของคอร์สอาจารย์ปุดอาจารย์บอกว่ามีเทคนิคในการเขียนพร้อมจะทำยังไงให้ เอ ไอ ตอบได้ตรงประเด็น
ทีนี้เข้ามาเรื่อง เอ ไอ สำหรับการวิจัยบ้าง
ครับ
เอ ไอ for Research หลังจากได้เรียน เอ ไอ for Research แล้วเอาความรู้สึกก่อนมันเป็นยังไงครับถ้าเปรียบเทียบกับการวิจัยแบบเดิมกับการเอา เอ ไอ มาใช้ไม่ว่าจะ เอ ไอ ฝั่งความคิดสร้างสรรค์นะนะ ChatGPT รวมทั้ง เอ ไอ ฝั่งวิจัยซึ่งหลายๆท่านไม่ทราบนะไปใช้ ChatGPT อย่างเดียว
ครับ
นะครับมาเจอการทบทวนวรรณกรรมโดยใช้ เอ ไอ การวิเคราะห์ข้อมูลอ่ามีอะไรที่เซอร์ไพรส์ยังไงบ้างไหมครับ
ปีที่แล้วพอผมเริ่มทำงานวิจัยชิ้นหนึ่งพยายามใช้คือว่าวิธีการปกติตั้งแต่ใช้ Google ธรรมดา Google Scholar หรือเข้าไป ไทลิส ไทโจ อะไรพวกนี้ก็หาไปเรื่อยแล้วก็มันข้อมูลค่อนข้าง general แล้วก็อาจจะไม่ตรงกับงานวิจัยของเราแล้วพอมาเรียนกับอาจารย์ก็มีเทคนิคหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการใช้ S I Elicit Perplexity หรือ
อืม
S I มันก็ทำให้สามารถได้ข้อมูลที่ตรงประเด็นมากขึ้นข้อมูลหรืองานวิจัยเนี่ยที่มีคุณภาพแล้วก็
อืม
ในเวลารวดเร็ว อันนี้ Amazing มาก
อ่า
คือข้อดีของการใช้ เอ ไอ ได้ข้อมูลที่รวดเร็ว ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ เอ ไอ ในส่วน Academic ผมเคยทดลองใช้ เอ ไอ Creativity ปรากฏว่าหลายๆตัวของ เอ ไอ เนี่ยไม่มีที่มาที่ไป แล้วก็บางทีอาจจะมโนมา
อืม ขยายความนิดนึงได้ไหมครับ อย่าง เอ ไอ ฝั่ง Academic เนาะฝั่งวิชาการเนี่ยมันเซอร์ไพรส์อะไรยังไงอ่ามันมีดียังไง
ครับ เซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าแต่ก่อน ถ้าเราไม่ได้ใช้ เอ ไอ เนี่ยเราจะต้อง search จาก Publisher แต่ถ้าเราใช้ เอ ไอ อย่าง SciSpace มันก็สามารถดึงข้อมูลที่ตรงประเด็นจากหลาย ๆ แหล่ง อย่าง SciSpace ก็เกือบ สามร้อย ล้านงานวิจัยอย่าง
อ่า
Consensus ก็ไม่น้อย แล้วก็เป็นข้อมูลที่ไม่ make ขึ้นมา ข้อมูลที่มีที่มาที่ไป แล้วเราสามารถเข้าไปในแหล่งของซอสของ
อ่า
Publisher นั้นได้
ก็ในเรื่องของการหาข้อมูลนะค้นหาข้อมูลเนี่ยคงช่วยได้หลายเท่านะไม่รู้จะประเมินยังไงดีนะว่าจะกี่เท่าเอาละมีหลายๆคนโดยเฉพาะคนที่ไม่ทราบนะพอพูดถึง
ครับ ครับ
เอ ไอ สำหรับการวิจัยเนี่ยคือหลายๆท่านอาจจะมองเป็นเชิงลบด้วยซ้ำตกใจว่าเอ๊ะจะเอา เอ ไอ มาช่วยเอ่อมันจะอ้างอิงยังไงเนี่ยแล้วมันจะทำให้คนไม่มีความคิดสร้างสรรค์เพราะ เอ ไอ คิดแทนพี่ชันมีความเห็นยังไงครับ
ผมมองความเห็นว่า เอ ไอ เนี่ยถ้าเราเขียนในแง่มุมของเรา มันจะได้มุมหนึ่ง แต่ถ้าเราใช้ เอ ไอ เราจะมองเห็นมุมที่แตกต่างเพิ่มขึ้นมาอีก แล้วเราสามารถสุดท้ายเราต้องตัดสินใจด้วยตัวเองว่าเราจะเลือกเขียนยังไง
อืม
คือมันก็มีบางคนที่คล้ายๆแบบไม่ค่อยมีจริยธรรมนะ ก็เอาเอ
อืม
ไอ ไป Copy แล้วก็ Paste ลงไป
อืม
แล้วก็ถ้าคนที่เรียนเรื่อง
อืม
เอ ไอ เนี่ยมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่างานเนี้ยเขาไม่ได้เขียนเอง
อืม
แต่เราต้องรู้ก่อนว่า เอ ไอเขาทำงานยังไง
แน่นอน แน่นอนมันคงเป็นดาบสองคมเนาะ
ใช่ครับ
อะไรที่มีคุณอนันต์ก็อาจจะมีโทษมหันต์โดย
มันอยู่ที่จริยธรรม
ก็โดยเฉพาะในช่วงเริ่มแรกจริงบางทีจะโทษใครซะทีเดียวก็ก็ยากเหมือนกันนะอย่างในคอร์สผมเนี่ยเป็นไงมีสอนเน้นย้ำเรื่องจริยธรรมมากน้อยแค่ไหนครับ
เปิดมาชั่วโมงแรกก็เริ่มก่อนเลย เป็นงานวิจัยสีขาวนะที่อาจารย์บอกมาจริงๆแล้วการทำวิจัยก็คือเราต้องการค้นหาข้อเท็จจริง
อ่า
เพื่อเกิดองค์ความรู้ใหม่ๆ ในงานที่เราทำการวิจัยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปทำแบบไม่สุจริตไม่อะไรเนี่ย คือในอนาคตอ่ะงานวิจัยนี่มันจะติดตัวไป แล้วมันพับบิดมันเป็นสาธารณะ แล้วในอนาคตถ้าใครมาเปิดดูแล้วก็เราไม่ได้แบบทำอย่างตรงไปตรงมาเนี่ย มันก็เป็นชื่อเสียงของเรามันก็จะพลอยหายไปด้วย
แน่นอนเห็นด้วยเลยครับจริงๆไม่ว่าจะใช้ เอ ไอ หรือไม่ใช้ เอ ไอ เนาะก็ต้องมีประเด็นจริยธรรมนะครับซึ่งก็คงต้องเราต้องเน้นย้ำนะครับแล้วก็ต้องมีกฎเกณฑ์เอาละทีนี้แน่นอนเหมือนพี่ชานก็บอกนะว่าถ้าเกิดว่าเหมือนเราทำวิจัยไปด้วยแล้วเราสั่งการกำกับดูแลด้วยมันทำให้เราได้ความคิดสร้างสรรค์เพิ่มขึ้นมันเหมือนปลดล็อกหลายๆอย่างเนาะ
ครับ
จริงๆถ้าทำคนเดียวเองเนี่ยผมเองก็ใช้ เอ ไอ ก็ค่อนข้างทึ่งเหมือนกันเวลาทำวิจัยนะถึงแม้จะเราจะมีอาจารย์ที่ปรึกษานะแต่พอเราเจอปัญหาบางอย่างเนี่ยบางทีเราติดอยู่กับมันเป็นเดือนๆนะ
ใช่ครับ
เป็นเดือนเป็นปีนะแต่พอเรามี เอ ไอ มาช่วยเนี่ยมันเหมือนมีที่ปรึกษาส่วนตัวแล้วเรายังไปสั่งมันได้อีกพูดถึงถ้าคนจะใช้ เอ ไอ ให้เก่งนะต้องมีความคิดสร้างสรรค์หรือจะต้องมีคุณลักษณะยังไงครับพี่ชาญ
จริงๆประเด็นหลักของการใช้ เอ ไอ เนี่ย เอ ไอ ต้องมองว่าเขาเป็นผู้ช่วยเรา ถ้าเรียกเขาใช้ภาษา แอล แอล เอ็ม คือภาษามนุษย์น่ะ คือเราก็พูดเหมือนเขาเป็นผู้ช่วยเรา พยายามอย่าให้เขาเป็นผู้ร่วมวิจัย ให้เป็นแค่ผู้ช่วยวิจัยไกด์แนะนำถ้าเราจะเริ่มใช้
อืม
เอ ไอ ในการวิจัยเนี่ยหนึ่งเนี่ย
อืม
เราต้องมีความคิดสร้างสรรค์
อืม
ครับตัวเนี้ยสำคัญ
อืม
ถ้าเรา creativity ไม่เป็นนี่ก็ไปลำบากเหมือนกัน
อืม อืม
สองก็ต้องมีความรู้เรื่องของการใช้งาน เอ ไอ โดยเฉพาะเรื่องของการเขียน prompt ตัวนี้ก็อาจารย์ก็สอนผมเยอะในเรื่องของการสั่งงาน เอ ไอ การเขียน prompt ต่างๆ ตัวนี้จะล่นเวลาเราได้เยอะ
ก็มีสองเรื่องเนาะก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการซึ่งข้อดีของมันนะผมขออนุญาตเสริมในความเห็นของผมเหมือนกันนะเพราะผมก็ใช้สำหรับการวิจัยเหมือนกันคือมันส่งเสริมเรื่องจินตนาการเรามากขึ้นนะเพราะว่างานบางอย่างเราก็ให้
ครับ
เอ ไอ ช่วย create บางส่วนนะมันก็ปลดปล่อยจินตนาการเรามากขึ้นส่วนพร้อมเองเนี่ยก็จะต้องควรจะต้องรู้กระบวนการวิจัยด้วยนะเราถึงจะสั่งเป็นใช่ไหมถ้า blank blank มาก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะไงก็ก็ต้องต้องมีพื้นฐานการวิจัย
อีกข้อหนึ่งข้อที่สามข้อสุดท้าย
อืม
คือเราต้องมีแบบจริยธรรมเนี่ยสำคัญมีสามเรื่องนี้ก็ถือว่าใช้ เอ ไอ อย่างมีคุณภาพในงานวิจัย
สุดยอดเลยจริงๆผมว่าถ้าเรามีเรื่องจริยธรรมนะมากำกับนะครับเราใช้
ครับ
เอ ไอ ให้สุดเลยนะครับเพราะเราใช้อย่างถูกต้องในทางตรงข้ามนะถ้าเรารู้ว่า เอ ไอ มันดีทำงานได้เร็วมีคุณภาพแล้วเราไม่ใช้ผมว่าอาจจะมองว่ามันไม่ ethic ด้วยซ้ำนะคุณรู้ว่ามีวิธีที่ดีกว่าแต่คุณดันไม่ทำ
ใช่ครับ
คุณรู้ว่าคนคนนี้ให้ข้อมูลเราได้ดีแต่เราไม่ไปสัมภาษณ์ไม่ไปถาม
ประมาณนั้น
อ่านะครับเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเราใช้เต็มที่คนที่ใช้ เอ ไอ เป็นนะวิจัยเป็นเนี่ยมันคิดว่ามันสร้างความได้เปรียบ หรือมีข้อดียังไงบ้างกับเราเอง
ประเด็นแรกคือหนึ่งเรื่องระยะเวลาอย่างผมมาทำงานทำงานด้วยทำวิจัยด้วยมันไม่ใช่ง่ายๆเพราะฉะนั้นถ้าเรามี เอ ไอ ปุ๊บแทนที่เราจะเสียเวลาในการ search ค้นหาข้อมูลหรือเรียบเรียงอะไรต่างๆถ้ามี เอ ไอ ปุ๊บเวลาเราจะสั้นลงแล้วก็สามารถจบได้ตามเวลาประเด็นที่สองนี่มันจะสามารถได้ข้อมูลที่มีคุณภาพเพราะว่าหลายๆอย่างถ้าเราไม่มี เอ ไอ กว่าเราจะไปหาซอสนู้นซอสนี้นี่โชคดีนะมีออนไลน์สมัยก่อนนี่ต้องไปห้องสมุดแต่เดี๋ยวนี้มี เอ ไอ มันสามารถรวบรวม
อ่า อืม
ซอสต่างๆที่น่าเชื่อถือที่เป็นที่ยอมรับใน ทางวิชาการ
พี่ชาญก็ศึกษามาเยอะคิดว่าอนาคตอ่าของ เอ ไอ สำหรับการวิจัยนะตอนนี้คิดว่าในประเทศไทยเนี่ยอยู่ในช่วงไหนขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงอ่าแล้วก็ทิศทางในอนาคตจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ให้พี่ชาญเป็นผู้ฟันธงเนาะ forecast อนาคตวิจัยในในประเทศไทยและในโลกนี้เป็นยังไงครับ
คือผมเริ่มศึกษา เอ ไอ มาก็พร้อมๆกับ เอ ไอ เริ่มมามาเริ่มต้นในเมืองไทยก็ก็ร่วมสองปีแล้วก็ถือว่ามาในตอนสองปีนี้มันยังถือเป็นช่วงเริ่มต้นอยู่ผมก็ได้พูดคุยกับหลายๆคนในแวดวงของนักวิจัยก็ยังบอกว่ายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นผมว่าอีกสักระยะหนึ่งไม่เกินสามปีห้าปีหลายๆคนอาจจะต้องเริ่มมีความรู้เรื่อง เอ ไอ กันเยอะขึ้นพอ เอ ไอ เยอะขึ้นน่ะคุณภาพงานออกมามันจะดีขึ้นงานวิจัยมีคุณภาพในอนาคตผมคิดว่าตำแหน่งบางคนที่ว่าทำวิจัยเพื่อขอตำแหน่งวิชาการเนี่ยก็จะต้องเริ่มยากขึ้นนะกฎเกณฑ์จะต้องเปลี่ยนไปเพราะว่า
อ่า อ่า
เอ ไอ แล้วก็อีกในอนาคตมันก็ต้องมี เอ ไอ ตัวใหม่ๆเข้ามาอีกถ้าเราไม่รู้ตั้งแต่ตอนนี้เนี่ย
อืม อืม
เราก็จะไปได้แต่ไปแบบเต่าอ่ะไปช้าๆ แต่ถ้า เอ ไอ มันก็เหมือนตีปีกขึ้นไปเลย
เหมือนพี่ชาญบอกว่าอีกประมาณสักสองสามปีเนาะมันถึงจะพีค
ครับ
เพราะฉะนั้นเอ๊ะแต่ตอนนี้ เอ ไอ ถ้าเราใช้มันก็ช่วยเราเร็วขึ้นเนาะหลายเท่าอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มต้นก่อน
ใช่ครับ ได้เปรียบ
ได้เปรียบแน่นอน
ครับ
ขอบคุณมากครับชื่นชมพี่ชาญมากนะครับทั้งรักการเรียนรู้แล้วก็ช่วยเหลือสังคมด้วยก็หวังว่าจะเป็นกำลังให้กับประเทศไทยนะและขนาดนั้นนะเรายังขาดแคลน
<laughs> ครับหวังว่า ครับ
นะในเรื่องของ เอ ไอ สำหรับช่วยงานวิจัย
ครับ
ครับงั้นขอบพระคุณพี่ชาญมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ